สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปที่ มีดราม่าเยอะที่สุด หรือว่าไม่มีนะ พูดไปก่อนละกัน ไม่มีไม่มีไม่รู้ แต่ที่รู้ๆพูดไปก่อน อันนี้นะคะ เราก็จะเล่น ไปให้ถึง ตรงที่ มัน ใกล้ถึงตรงนั้นแล้วนะ อันนี้เราก็มาถึงตัวที่โดนคนดราม่าเยอะที่สุดแล้วนะคะ อุ๊ย เราผ่านมาได้เฉยเลย แบบชิลๆ โอเค เราก็จะเล่นต่อนะคะ ถ้าเราตกเราก็จะจบคลิปเลยนะ โอเคนะคะ ก็ไปกันต่อค่ะ โอ้ตายพอดีเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกชื่อแมปไว้ด้านล่างนะคะ บ๊ายบายนะ รักทุกคน